สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดลนี่Xseed ครับเอาละครับผมวันนี้นะครับอยู่กับรายการแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์นะฮะเป็นรายการที่บอกคำเดียวว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมเองนะฮะแล้วก็เป็นการแนะนำโมเดลที่ผมอาจจะซื้อมานะแล้วก็สะสมอยู่ แล้วผมอาจจะชอบเอามาแนะนำให้เพื่อนๆที่เข้ามาสะสมใหม่ๆ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยเห็นโมเดล หรือว่าเป็นการตัดสินใจในการจะไปหาซื้อหรือเปล่า ก็เป็นการแนะนำแล้วกันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะฮะวันนี้ครับเป็นตัวนี้นะฮะที่เห็นกันอยู่นี้คืองานที่มีชื่อว่า Clearise เป็นงานเคลียร์นะครับเคลียร์ใสเลยนะครับเป็นทั้งเสื้อผ้าผมฐานน้ำแข็งเป็นออกเคลียร์ใสเลยนะครับเป็นใสๆเลยนะเป็นงานที่มีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตรเท่านั้นคือผมได้มาโดยที่ไม่มีกล่องก็เลยเอามาเก็บสะสมไว้นะครับเห็นแล้วมันชอบก็เลยไปซื้อมาราคาก็พอที่จะเก็บสะสมกันได้ไม่แพงมากเริ่มจาก สี่ร้อยถึงหกร้อยแล้วกันเอาประมาณนี้นะ สี่ร้อยถึงหกร้อย ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แพงมากครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกได้คำเดียวว่าทำออกมาได้ดีนะฮะทั้งหน้าตารูปลักษณ์ต่างๆเลยนะฮะการปั้นการลงสีสีอาจจะไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเป็นงานเคลียร์ใสอ่ะให้ดูหน้าให้ดูหน้านี่เห็นไหมเห็นหน้าไหมฮะปั้นหน้าออกมาได้สวยฮะแล้วเป็นท่าเบ่งพลังดูตรงนี้นะฮะผ้าคาดเอวเขาอ่ะมันปลิวขึ้นมาเหมือนพลังมันแบบมีออร่าขึ้นมานะฮะแล้วผ้าส่องกับแสงอ่ะนะฮะจะเห็นว่าตรงหัวมันใสนะครับออกสีฟ้าๆใสๆเสื้อก็จะออกใสๆเหมือนกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งงานที่ผมดูแล้วคิดว่าน่าสะสมอยู่เหมือนกันแต่ตัวนี้น่าจะออกมาทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับผมน่าจะมีตัวมีนะฮะมีโกคูมีเบจิต้ามีโกจิต้ามีเบจิโต้นะฮะเท่าที่เห็นนะตอนนี้นะฮะแล้วมีตัวอื่นอีกไหมยังไม่แน่ใจน่าจะมีสี่ สี่ตัวนี้แต่วันนี้ผมมีทั้งหมดสองตัวมาให้ดูกันตัวแรกคือซุนโกคูก่อนนะฮะตัวนี้นะครับผมที่หลายๆคนเห็นแล้วผมไม่มีกล่องแต่อีกตัวนึงนะฮะวันนี้ผมมีมาเปิดให้ดูกันเหมือนกันเอ้ยตัวนี้เลยมีกล่องมานะครับหัวมันจะออกเคลียร์ใสนะครับเป็นเคลียร์ใสเลยนะครับกล่องก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆเลยนะฮะก็เป็นพลังของซูเปอร์ไซยาบูนะครับนี่ด้านข้างอันนี้คือด้านหน้าและเขียนว่าดราก้อนบอลซูเปอร์ด้วยอ่าข้างบนก็จะเป็นอ่าแมวทองนะครับด้านข้างครับอ่าด้านตูดนะฮะด้านหลังด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับแกะดูพร้อมๆกันแล้วกันวันนี้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันสองตัวนี้คนที่ชอบโกคูกับเบจิต้าผมว่าสองตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคือส่วนสูงไม่ได้สูงมากนะฮะแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากจนเกินไปคืองานกล่องส่วนมากจะทำออกมาเป็นฐานกลมฐานดำใช่ไหมก็อันนี้เป็นฐานแบบมีน้ำแข็งฮะก็สามารถตั้งได้แบบโอเคนะผมว่าผมชอบอะนะเดี๋ยวดูเบจิต้าก่อนเบจิต้าผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเปิดกล่องออกมาครับนี่ข้างในเป็นอย่างนี้เลยโกคูบางโกคูออกไปก่อนเปิดมางานแท้ครับอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะต้องมีกล่องน้ำตาลอีกชั้นหนึ่งนะถ้ามันออกมาไม่มีกล่องน้ำตาลนี่ก็อ่าคิดซะว่าเป็นก๊อปไว้ก่อนนะฮะเข้ามาแกะมาโอ้ยมาแล้วนี่คือตัวเลยยังใหม่อยู่เลยนะผมยังไม่ได้แกะเลยนะนี่งานใหม่เลยนะครับอึบอีกอันนึงปุ๊บอันนี้คือหัวอีกอันนึงก็เป็นฐานอยู่ข้างในนี้ครับ โอเคหมดแล้วมีทั้งหมดสามชิ้นโอเค ใช้ได้นะครับผมผมว่า สวยในสายตาผมแล้วกันนะแต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรบางคนอาจจะชอบก็มีนะครับผมแต่ผมว่างานเนี่ยราคามันไม่ได้แพงมากเอามาดูกันที่ตัวของเบจิต้าก่อนดีกว่านี่ตัวเบจิต้านะครับผมเอาเดี๋ยวใส่หัวก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะดูแบบแปลกๆก็คือแค่ใส่หัวเข้าไปนะฮะยืนเองได้โดยที่ไม่ต้องมีฐานนะฐานน้ำแข็งเขาก็จะใสๆเหมือนกันนะออกสีฟ้าๆใสๆนะฮะส่องกับแสงอ่ะจะเห็นว่ามันใสเหมือนกันอันนี้น่าจะยิงๆหน่อยนึงนะเบจิต้านั่นอย่างเงี้ย ก็ดูที่ตัวฮะตัวที่ตัวก่อนเหมือนกันตัวตรงเกาะนะฮะกับตรงถุงมือเนี่ยออกเป็นเคลียร์ใสถ้าส่องกับแสงอ่ะจะเห็นว่ามันออกใสๆเลยแหละนะฮะแล้วก็ที่ผมอ่ะสีฟ้านะครับใสเลยนะหน้าตาทำออกมาได้ดีนะครับตอนนี้คือไปตอนที่ไปฝึกบนที่ดาวท่านบิวนะฮะอ่าท่านวิสก็เป็นคนเขียนอ่าตรงนี้ไว้ให้สัญลักษณ์นะฮะเหมือนกับซุนโกคูเลยนี่ดูให้ดูคู่กันยืนวางคู่กันผมบอกได้เลยว่าเป็นงานที่น่าเก็บคู่มากๆนะฮะ สำหรับคนที่ชอบในเรื่องดราก้อนบอลนะครับผมนี่ภาคซูเปอร์เลยนะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ขนาดตัวไม่ได้สูงมากความสูงของเบจิต้าอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะครับผมส่วนโกคูอยู่ที่ยี่สิบสามเซนให้ดูกันใกล้ๆก่อนนี่สวยนะฮะผมว่ามันเป็นงานที่ดีเลยแหละผมว่าราคาไม่แพงแล้วก็น่าเก็บสะสมด้วย อ่านี่อ่ะเป็นไงนี่คืองานคู่นี้นะครับมันจะมีทั้งหมดอีกสองตัวเดี๋ยวผมกะว่าจะลองไปตามเก็บดูแล้วกันให้มันครบเอาไปตั้งโชว์ในตู้โชว์ผมว่ามันกำลังพอดีนะฮะมันไม่ได้เป็นการเปลืองพื้นที่มากนะฮะเดี๋ยวผมเอาไปโชว์ให้ดูว่าจะโชว์ตรงไหนนี่ครับผมผมเอามาวางไว้ที่ตู้ตรงนี้นะฮะดราก้อนบอล <laughs> นี่ตรงนี้งานเรซินนะครับกับงานเคลียริสนะครับผมแล้วก็มีงาน สองอันข้างๆเห็นไหมวางแค่นี้ไม่ต้องเยอะมากครับ ไม่รกนะฮะสวยเลยนะฮะนี่นี่คืออีกหนึ่งชั้นที่ผมกำลังจัดให้มันเข้าที่เข้าทาง อาจจะมีเพิ่ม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 อาจจะมีเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเอาตัวไหนมาวางได้บ้างเพราะว่ามันเป็นกระจกไงวางมากๆไม่ได้เดี๋ยวมันแตกลงมานะครับรับน้ำหนักไม่ไหวนะฮะนี่ครับประดับอะดับใช้ครับอะดับใช้คือไม่ต้องตัวใหญ่มากนะฮะสวยงามไหมครับใครที่สนใจลองไปตามหากันดูนะนี่ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เคยสนใจมัน หรือว่าอาจจะยังไม่อ่าไม่เคยเห็นของจริง อาจจะยังดูไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะยังอยู่ในการตัดสินใจนะฮะถ้าดูรายการนี้แล้วชอบไปตามหาได้เลยนะครับผมนี่ผมแนะนำเลยแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ต้องฝากกด subscribe ครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับ พื้นที่ห้องยังยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ก็มีการเสียโมเดลไปอีกจำนวนเยอะพอสมควร หลายๆคนก็ติดตามใน Facebook ผมแล้วนะ ก็เห็นผมขายอยู่ซื้ออุปกรณ์ในการทำช่องนะฮะก็ใครที่สนใจก็ลองไปติดตามใน Facebook นะฮะ ในเพจ DonnyXseed ใน Facebook Donny Photo Toy แล้วก็ Instagram นะฮะ ดลนี่Xseed นะครับผม TikTok DonnyXseed นะครับผมก็ไปติดตามกันให้หมดทุกช่องทางเลยนะฮะ พิมพ์หา DonnyXseed นั่นแหละครับผมมีผมอยู่คนเดียวนะ ใส่แว่นโทนี่นะฮะ <laughs> ก็ฝากกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม